สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ KTAM Economic Outlook นะคะ ประจำวันที่ สาม กรกฎาคมค่ะ เราเข้าสู่ช่วงครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ เราก็เห็นหลายๆตลาดนะคะ ปิดปรับตัวกันขึ้นมา ไม่แน่ใจว่าเป็นการทำ window dressing ด้วยหรือเปล่านะคะ สำหรับการช่วงครึ่งปีแรกที่ผ่านไป หลายๆตลาดก็ perform ออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวค่ะ แต่อย่างถ้าดูเช้าวันนี้การเคลื่อนไหวก็ดูหลายๆตลาดยังทรงๆตัวอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาค้นหาโอกาสกันนะคะว่าในช่วงของครึ่งปีหลังนี้จะเป็นอย่างไรค่ะ กับมุมมองของทางดร.ป๊อปหรือว่าดร.สมชัยอมรธรรม ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนและลูกค้าสัมพันธ์จากทางบลจ.กรุงไทยค่ะ สวัสดีค่ะดร.ป๊อป
สวัสดีครับคุณกระแตสวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ดร.ป๊อปคะขออนุญาตให้ดร.ช่วย recap ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าครึ่งปีแรกผ่านพ้นไปเกิดอะไรขึ้นมาบ้างทั้งหุ้นไทยและก็หุ้นเทศค่ะ
ก็ถือว่าเป็นเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับสำหรับการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงนะครับหุ้นต่างประเทศก็ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับคือถ้าย้อนกลับไปปลายปีที่แล้วเนี่ยเรามีความกังวลหลายๆอย่างนะครับที่รัสเซียบุกยูเครนเรื่องของ energy crisis ในทางด้านยุโรปนะครับทางด้านอเมริกาเฟดก็ขึ้นดอกเบี้ยเรียกว่าอย่างเร็วมากเลยแล้วไม่ไม่รู้จะจบแค่ไหน นะครับมันก็เลยทำให้ตลาดช่วงปีที่แล้วเนี่ยปลายปีที่แล้วเนี่ย มันมีการปรับตัวลดลงมาแรงนะครับมันก็มีเออสถานการณ์มันก็เริ่มดูดีขึ้นเนาะราคาน้ำมันมันก็เริ่ม พีคแล้วก็ผ่านพ้นไปเฟดก็มีแนวโน้มที่อาจจะชะลอการขึ้นดอกเบี้ยลงนะครับก็เลยทำให้ต้นปีเนี่ยมันมีเหมือน relief rally ขึ้นมานะครับประกอบกับจีนเองก็เปิดเมืองนะครับเปิดประเทศละเลิกไอ้เรื่องของการกักตัวแล้วมันก็เลยทำให้เหมือนเป็น catalyst ทำให้ช่วงครึ่งแรกปีนี้ทำได้ค่อนข้างดีนะครับปรากฏว่าสิ่งที่ หวังๆกันเรื่องของเฟดขึ้นดอกเบี้ยที่ขึ้นมาเร็วเนี่ยกลายเป็นพอเริ่มหยุดแล้วไม่ได้ตลาดไม่ได้คิดแค่ว่าหยุดนะครับตลาดคิดไปถึงเรื่องของการ ลดดอกเบี้ยลงด้วยซ้ำนะครับคิดว่าจะมีการลดดอกเบี้ยลงในช่วงครึ่งหลังปีนี้หรือภายในกลางๆปีอะไรเงี้ยถ้ามองย้อนกลับไปนะครับแต่จริงๆอย่างที่เราบอกมาตลอดว่าการการลดดอกเบี้ยเนี่ยไม่น่าจะเกิดในปีนี้นะครับแต่ถ้ากลับไปดูตัวเลขพื้นฐานจริงเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยต้องบอกว่าแข็งแกร่งกว่าที่หลายๆคนคาดนะครับตัวเลข จี ดี พี หลายๆประเทศเนี่ยก็มีการ revise up ขึ้นมาในช่วงครึ่งแรกของปีนะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดี นะครับแล้วก็ตัวจริงๆตัว earning ก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันนะครับผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยก็ถือว่าเป็นบวกได้ค่อนข้างดีนะครับจริงๆถามว่ามาอะไรต้องบอกว่าส่วนหนึ่งเป็นผลของเงินเฟ้อเหมือนกันนะครับพอเงินเฟ้อมันสูงเนี่ยทำให้ตัวเลขยอดขายเนี่ยมันก็เลยพุ่งสูงขึ้นกำไรมันก็เลยดูดีขึ้นนะครับอันนี้อาจจะเป็นจุดที่ต้องระวัง แต่ถ้าดูตัวเลขเศรษฐกิจจริงๆเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งได้ดีเหมือนกันนะครับคนที่เคยกลัวเรื่องของการที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยมาเยอะๆและจะเกิดเป็น
ค่ะ
hard landing อะไรตอนนี้เนี่ยตอนนี้คนก็เริ่มมองกลับนะครับอย่างล่าสุดเยเลนก็ออกมาพูดเหมือนกันว่าเออเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ย มันอาจจะเป็น soft landing ได้เหมือนกันนะครับเพราะดูดูตัวเลขต่างๆอย่างตัวเลขบ้าน new home sale อย่างที่เกิดล่าสุดนะครับมันก็เริ่มมีสัญญาณที่ปรับตัวดีขึ้นนะครับขณะที่เงินเฟ้อแม้ว่ายังมีทิศทางว่ายังไม่ได้ลดลงเร็วคือตัวเลขเงินเฟ้อที่ประกาศมาเนี่ยมันเป็นการลดลง year on year นะครับจากผลของฐานที่สูงแต่ถ้าดู pressure ของตัวเลขเงินเฟ้อจริงๆเนี่ยหลายๆตัวก็ยังถือว่ายืนระดับค่อนข้างสูงนะครับ
ค่ะ
แต่ตัวเลขล่าสุดก็เริ่มเห็นสัญญาณที่มันเริ่มดูลดลงเหมือนกันยังสูงอยู่นะครับอย่างประกาศตัวเลข Core พี ซี อี ออกมาเนี่ย ตัวเลขก็ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ มานั้นมันก็ถือว่ายังสูงอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ก็เริ่มเห็นสัญญาณที่ลดลงแล้วเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ตลาดจริงๆถือว่าคลายความกังวลไปเยอะจากสิ่งที่เกิดกังวลกังวลปีที่แล้วเนี่ยมันก็คลายไปหลายๆอย่าง มันก็เลยส่งผลดีต่อตลาดหุ้นนะครับจะเห็นว่าตลาดดัชนีอย่าง เอ็ม เอส ซี ไอ All Country World Index เนี่ยหรือ เอ ซี ดับเบิลยู เนี่ยที่ถือว่าเป็นหุ้นทั่วโลกเนี่ยปีนี้ก็บวกขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับประมาณเกือบๆ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในช่วงครึ่งแรกปีนะครับตัวที่เรียกว่าสวยหรูที่สุดต้องบอกว่าเป็นหุ้นกลุ่มเทคจริงนะครับเป็นพวก NASDAQ นะครับบวกขึ้นมาได้ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับญี่ปุ่นก็ถือว่าไม่แย่นะครับก็เกือบเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน นะครับหรือแม้กระทั่งยุโรปที่เรียกว่าหลายๆคนไม่ชอบก่อนหน้านี้เนี่ยก็บวกขึ้นมาได้เกือบเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับก็จะเห็นฝั่ง develop market ก็บวกขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ส่วนฝั่งที่ถือว่า disappoint นะครับจริงๆก็มองแถวๆนี้นะครับทางด้าน Southeast Asia นะครับของไทยมี ปัญหาเฉพาะตัวอยู่แล้วเรื่องของการเมืองการเมืองนะครับก็ติดลบไปประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงครึ่งแรกปีนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าดูใน region อย่างมาเลเนี่ยก็ลบไปประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันก็ใกล้ๆกัน นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นมองภาพของ
อา
region เหมือนกันนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งที่เราก็ก็มีความหวังค่อนข้างสูงเหมือนกันก็คือหุ้นจีน นะครับในตลาดในช่วงครึ่งแรกปีก็ถือว่า ไม่ได้เป็นไปตามเป้านะครับบวกขึ้นมาแค่อย่าง ซี เอส ไอ สามร้อยเนี่ยบวกมาไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับแต่ก็มีการแกว่งตัวอยู่เหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นตลาดที่ค่อนข้าง disappoint แต่ถ้าบอกว่ามองว่าภาพตลาดโลกดีจริงๆต้องบอกว่าไอ้ที่มันดีขึ้นมาจริงๆเนี่ยดีขึ้นมาหุ้นแค่ไม่กี่ตัวนะครับอย่างที่เรียกว่าเป็น Magnificent Seven เนี่ยก็คืออย่างพวก Apple Tesla Google Meta อะไรพวกนั้นนะครับ Amazon ก็คือหุ้นที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มกลุ่มเทคนะครับเพราะฉะนั้นถ้าดู Market Breadth เนี่ยหมายถึงการกระจายตัวของของของหุ้นที่ปรับตัวขึ้นมาเนี่ย ค่อนข้างแย่เลยทีเดียวนะครับจริงๆขึ้นมาแค่ไม่กี่ตัวด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะเป็นจุดที่ต้องระวังเหมือนกันถ้าเกิดหุ้นกลุ่มพวกนี้เนี่ยมีการ take profit เกิดขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ตลาดภาพโลกเนี่ยเป็นไปตามนั้นเหมือนกันนะครับ
ซึ่งอันนี้จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่เรากังวลกันมาตั้งแต่ตอนช่วงปีที่แล้วเลยถูกไหมคะดรปอว่าเราอาจจะเห็นถึงภาพของการเติบโตที่กระจุกตัวในเฉพาะบางกลุ่มเหมือนกัน แล้วก็อาจจะทำให้ส่งผลถึงภาพความเสี่ยงหรือที่เราคุยกันว่าอาจจะทำให้เกิดฟองสบู่ไหมหรือเกิด recession ได้หรือเปล่า ซึ่งอันนี้ถ้าเกิดเรามองเป็นภาพของในช่วงของครึ่งปีแรกที่ผ่านไปยังไม่เกิดและครึ่งปีหลังนะคะดรปอเราจะเห็นอะไรที่มันจะน่าเป็นห่วงไหมคะ
คือต้องบอกว่าในเชิงเศรษฐกิจภาพยาวๆนะครับเรามองเป็นภาพ slow growth อยู่แล้ว บังเอิญครึ่งแรกของปีมันอาจจะมีการ rebound จากช่วงปลายปลายปีที่แล้วที่มันแย่นะครับแล้วก็ ตัวเลขต่างๆนานาเนี่ยมันมันก็เริ่ม ยังยังพอเห็นสัญญาณของ slow growth นะครับเราไม่คิดว่า growth มันจะออกมาดูดีขนาดไหนนะ แถมกับเรื่องดอกเบี้ยที่เดิมเราคิดว่าน่าจะหยุดพวกช่วงช่วงกลางปี นะครับช่วงครึ่งแรกของปีเนี่ยแต่ปรากฏว่าตัวเลขที่ออกมาเนี่ยมันยังค่อนข้างดีอยู่ อย่างที่บอกว่า hard landing มันไม่เกิดเกิดเป็น soft landing พอมีลักษณะของการ soft landing เกิดขึ้นในขณะที่เงินเฟ้อเนี่ยมันยังสูงเรียกว่าสูงกว่าเป้าอยู่เยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนั้นมันมันหมายความว่ามันเปิดรูมให้ธนาคารกลางต่างๆเนี่ย สามารถที่จะขึ้นดอกเบี้ยได้ต่อนะครับอย่างในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็จะมีการประชุม อี ซี บี Forum ของทางด้านยุโรปนะครับก็มีการเชิญเฮดของธนาคารกลางต่างๆหลายที่ไปพูดเหมือนกัน ออกมาประสานเสียงในทำนองเดียวกันเลยนะครับว่าแนวโน้มดอกเบี้ยเนี่ยยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น Fed อี ซี บี หรือ บี โอ อี จริงๆ บี โอ อี เซอร์ไพรส์เราด้วยซ้ำนะครับว่ามีการขึ้นปรับขึ้นตั้ง ห้าสิบ basis point นะเพราะฉะนั้นเราน่าจะเห็นตัวตัวธนาคารกลางฝั่ง develop market เนี่ยยังปรับตัวปรับดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นได้ต่อนะครับเราคิดว่าจากนี้ไปเนี่ยเราน่าจะเห็นอย่างเฟดเนี่ยอาจจะมองสักสองครั้งนะครับมีความเป็นไปได้นะครับ อี ซี บี อีกสองครั้ง นะครับอาจจะมองกลับมาที่ประเทศไทยด้วยซ้ำนะครับแล้วก็อาจจะมองกนง.ขึ้นดอกเบี้ยอีกสองครั้งนะครับเพราะฉะนั้นแนวโน้มดอกเบี้ยเนี่ยยังเป็นขาขึ้นนะครับแต่เพียงแค่ดีกรีในการขึ้นเนี่ยมันจะต่างจากปีที่แล้วนะคือปีที่แล้วเนี่ยมาจากระดับที่ต่ำมากแล้วต้องรีบ
เร็ว
catch up เพราะฉะนั้นความเร็วมันเยอะนะครับแต่ณวันนี้เนี่ยความเร็วมันจะลดลงนะครับแต่ถ้ามองในเชิงระดับเนี่ยอย่างดอกเบี้ยเฟดถ้าขึ้นอีกสองครั้งเนี่ยมันก็ไปจบ ห้าจุดห้า ถึง ห้าจุดเจ็ดห้า เนี่ย ก็ก็เรียกว่าไม่รู้ว่าสูงสูง
ขนาดนี้จะไหวไหม
สูงสุด มากี่ปีแล้วเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นระดับที่สูงมากซึ่งมันต้องมีผล impact ต่อเศรษฐกิจเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะมองเศรษฐกิจในช่วงครึ่งหลังปีเนี่ยอาจจะเริ่มเห็นสัญญาณแผ่วลงมาได้เหมือนได้เหมือนกันนะครับอันนั้นก็อาจจะเป็นจุดที่ต้องระวังเหมือนกันนะครับ
เออแบบนี้คนที่จะลงทุนล่ะคะเพราะว่ามันเหมือนประเด็นต่างๆที่เราเก็งๆหรือว่าจับตาดูกันไว้เนี่ยค่ะมันค่อยๆเลื่อนทยอยไปเรื่อยๆแล้วก็ดูทีท่าว่าถ้าดูจากสถานการณ์ตอนนี้ความรุนแรงอาจจะไม่ได้เยอะมากจนน่ากังวลแต่ยังไงก็ต้องติดตามกันต่ออยู่แล้วค่ะนักลงทุนเองควรจะต้องเตรียมความพร้อมหรือเตรียมรับมือกับอะไรต้องปรับแผนไหมคะดรป๊อปคะ
คือต้องบอกว่าในในครึ่งแรกของปีต้องบอกว่า fundamental มันดูดีขึ้นนะครับก็อย่างที่บอกว่า จี พี จี ดี พี หรือ อี พี เอส เนี่ยก็จะมีการ revise up สูงขึ้นนะครับแต่เป็นแค่ดีกรีการขึ้นของตลาดหุ้นเนี่ยต้องบอกว่าเร็วกว่า fundamental เยอะเลย นะครับในหลายๆตลาดเพราะฉะนั้นอันนั้นหมายความว่าอย่างไร
ค่ะ
หมายความว่าในเชิง valuation ของหลายๆตลาดเนี่ยก็เริ่มไม่มีความเรียกว่าแพงเพิ่มขึ้นมากเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นจุดนี้เนี่ยเราเป็นจุดที่เรียกว่าเราเริ่มมี cautious เพิ่มขึ้นนะครับเราอาจจะยังไม่ได้ question มากนักในเรื่อง fundamental นะครับแต่เราเริ่มมี question มากขึ้นในเรื่องของ valuation ว่า valuation ที่แพงระดับนี้เนี่ยกับดอกเบี้ยที่สูงขนาดนี้เนี่ยคือเวลาดอกเบี้ยสูงเนี่ยคนก็จะเริ่ม switch rotate จากสินทรัพย์เสี่ยงไปสินทรัพย์ปลอดภัย มีการลงทุนที่จะ keep ดอกเบี้ยเนี่ยลงทุน enjoy จากดอกเบี้ยระดับที่สูงเนี่ยในเรื่องการ rotation จากหุ้นไปบอนด์เนี่ยอันนี้อาจจะเป็นจุดที่ต้องระวังนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะ concern ในเรื่องของ valuation เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยในช่วงครึ่งหลังปีเนี่ยเราอยากจะ recommend port ที่มันเรียกว่ามีความ balance มากขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าถ้าติดตามเราตลอดเรามีมุมมองที่ positive สำหรับตลาดหุ้นนะครับในช่วงในช่วงเนี่ยอีกสักครึ่งแรกปีหรือแม้กระทั่งปีนี้ทั้งปีเนี่ยเราเป็นมุมมองที่เรียกว่า slightly positive นะครับเพราะว่าเราเชื่อว่าแม้ว่าดอกเบี้ยขึ้นสูงจริงแต่ตลาดหุ้นเนี่ยยังเรียกว่าพอไปได้ต้องบอกว่าพอไปได้ จังหวะที่ตลาดหุ้นอาจจะไม่ดีเนี่ยต้องเป็นตลาดที่เรียกว่าดอกเบี้ยเนี่ยช่วงขาลงซึ่งปกติที่ผ่านมาเนี่ยเวลาดอกเบี้ยขาลงเนี่ยมันมักจะมาด้วยกับ crisis ที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนที่อย่าง ดอท คอม ที่เกิดขึ้นปี สองพันแปด ไอ้ Hamburger Crisis หรือแม้กระทั่งในตอนที่เกิดโควิดเกิดขึ้นเนี่ยพอดอกเบี้ยขาขาขาลงและจำเป็นต้องลงอย่างเร็วๆเนี่ยอันนั้นมันเรียกว่ามีปัญหากับในเชิง fundamental แล้ว แต่ในช่วงที่ดอกเบี้ยยังสูงอยู่ระดับนี้เนี่ยแม้ว่าสูงจริงนะครับอาจจะทำให้เศรษฐกิจชะลอลงนะแต่ในระดับที่ดอกเบี้ยยังสูงอย่างนี้เนี่ยเรียกว่าตลาดหุ้นยังพอไปได้
อืม
งั้นเราก็เลยมีมุมมองที่ slightly positive นะครับแต่บังเอิญว่าด้วย valuation ณวันนี้เนี่ยเราคิดว่าอาจจะต้องเริ่มมีพอร์ตที่เริ่ม balance มากขึ้นแล้วเหมือนกันนะครับ
งั้นถ้าเกิดส่วนไหนที่ได้กำไรอยู่หรือว่ายังเป็นพอร์ตเขียวอยู่ส่วนนั้นควรจะ trim กำไรออกมาก่อนไหมคะหรือว่าเราควรจะต้องปรับสัดส่วนยังไงดีคะดรป๊อป
ใช่เราเราคิดว่าพอร์ตไหนตัวหลักทรัพย์ไหนที่เรียกว่ามีการ ได้กำไรมาค่อนข้างเยอะแล้วอย่างน้อยก็ที่สุดก็ trim profit เรียกว่า take profit ออกมานะครับอาจจะทำให้เรียกว่า profit นั้นยังอยู่ได้นะครับหรืออาจจะคอยดูจังหวะเหมือนกันถ้าเกิดเริ่มเห็นสัญญาณที่ไม่ดีเนี่ยอาจจะทยอยลดสัดส่วนของสินทรัพย์เสี่ยงลงมาได้เหมือนกันนะครับ
แล้วควรจะไปอยู่ไหนดีคะไปตราสารหนี้หรือถือเป็นเงินสดไปเลยดีคะดรป๊อป
เราคิดว่าตราสารหนี้ก็ยังมีมุมมองที่เรายังมีมุมมองที่ดีนะครับสำหรับตราสารหนี้คือดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นณวันนี้เนี่ยแม้ว่าในในอนาคตเนี่ยแนวโน้มดอกเบี้ยเราเชื่อว่ายังเป็นขาขึ้นนะครับตลาดเรียกว่า price in ไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแล้วเราจะสังเกตเห็นว่าภาพปีนี้กับปีที่แล้วต่างกันเลยสำหรับตราสารหนี้นะครับปีที่แล้วตราสารหนี้เนี่ยดอกเบี้ยขึ้นทำให้ผลตอบแทนจากตราสารหนี้เนี่ยมันไม่ค่อยดีติดลบด้วยซ้ำนะครับแต่ปีนี้ดอกเบี้ยขาขึ้นแต่เราจะเริ่มเห็นผลตอบแทนจากตราสารหนี้เนี่ยที่เริ่มเริ่มทรงทรงตัวเหมือนกัน อันนั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่าหนึ่งดีกรีของการขึ้นดอกเบี้ยอย่างที่เราบอกเมื่อกี้เนี่ยมันไม่ได้เร็วเหมือนปีที่แล้วนะครับสองในเรื่องดอกเบี้ยขาขึ้นดอกเบี้ยรับเนี่ยคือระดับของดอกเบี้ยเนี่ยมันสูงกว่าปีที่แล้วเยอะเลยเราเริ่มเห็นสัญญาณที่ดอกเบี้ยดอกเบี้ยรับเนี่ยมันเริ่มที่จะตูเริ่มที่จะสู้กับไอ้ดอกเบี้ยขาขึ้นได้ เริ่มสู้ที่จะเริ่มสู้กับตัวราคาพันธบัตรที่ลดลงได้นะครับนั่นหมายความว่าผลตอบแทนจากตราสารหนี้เนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราเห็นมุมมองน่าจะดีกว่าปีที่แล้วแหละแล้วก็ดอกเบี้ยรับที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็พอที่จะให้พอร์ตการลงทุนตราสารหนี้เนี่ยมันรับมือกับดอกเบี้ยขาขึ้นได้ดีขึ้นนะครับในเรื่องของตราสารหนี้เนี่ยเราก็มีมุมมองที่ที่เป็นบวกนะครับแต่รอบนี้ถ้าเกิดว่าอย่างที่คุณกระแตถามว่าในการลดสินทรัพย์เสี่ยงลงมาเนี่ยเราคิดว่าการเพิ่มเงินสดเนี่ยอาจจะเป็นอาจจะเป็น strategy ที่ดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าตราตราสารทุนหมายถึงสินทรัพย์เสี่ยงตลาดหุ้นเนี่ยมันปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเยอะแล้วเราอาจจะเริ่มเห็น correction ได้บางจุดนะครับพอเริ่มเห็น correction ตรงนั้นเนี่ยการมีเงินสดเนี่ยมันสามารถที่จะเรียกว่าเอามาเอามา deploy คือเอามาใช้เนี่ยในตอนที่ตลาดขาลงได้ดีกว่าเร็วกว่านะครับ
การ โอเคค่ะ งั้นขอคำแนะนำหน่อยละกันค่ะดรป๊อปสำหรับนักลงทุนที่เขาอยู่ทั้งเป็นนักลงทุนระยะสั้นกลางยาวในช่วงครึ่งปีหลังแบบนี้ควรจะต้องวางกลยุทธ์เตรียมรับมือยังไงดีคะ
อย่างที่บอกคือคือคือเราคิดว่าภาพตลาดขึ้นมาได้ค่อนข้างดีในช่วงครึ่งแรกปี นะครับเราเชื่อว่าในเรื่องของ momentum fundamental เนี่ยมันยังไปต่อนะครับเราไปย้อนหลังดูสถิติหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยเวลาตลาดมีการ revise จี ดี พี หรือ revise ตัว earning up ในช่วงครึ่งแรกปีเนี่ย มาโมเมนตัมในการ revise เนี่ยมักจะต่อเนื่องในช่วงครึ่งหลังปีเหมือนกัน หมายถึงอย่างในปีนี้เนี่ยโอกาสที่ ในช่วงครึ่งหลังปีเรามีการ revise จี ดี พี up ครึ่งหลังปีเราก็เชื่อว่ามีโอกาสที่จะ revise ขึ้นต่อเนื่องได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นโมเมนตัมในเชิง
อ๋อ
fundamental เนี่ยมันคิดว่าไปต่อได้ แต่พอมาดูในเรื่องของ
ค่ะ
performance ของตลาดหุ้นจริงๆเนี่ย มันภาพมันกลับกันนะครับคือถ้าในช่วงแรกปีแล้วดีดีแล้วเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าช่วงครึ่งหลังปีเนี่ยมันมันจะดีตามนะครับแล้วมันก็ไม่ได้หมายความว่าช่วงครึ่งหลังปีมันจะแย่ด้วย โอกาสมันจะครึ่งครึ่งเลยถ้าครึ่งแรกปีดีมีโอกาสครึ่งหนึ่งที่ครึ่งหลังปีจะดีต่อแล้วก็มีโอกาสอีกครึ่งหนึ่งที่ครึ่งหลังปีมันจะแย่ต่อจริงๆภาพมันเหมือนเหมือนโยนเหรียญหัวก้อยนะครับมันก็คือเหมือนว่าบอกอะไรไม่ได้ไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่เรากังวลก็คือ โมเมนตัมที่มันดีในช่วงแรกปีเนี่ยราคามันค่อนข้างแพงแล้ว งั้นเราเชื่อว่าภาพตลาดน่าจะมีความผันผวนมากขึ้นในช่วงครึ่งหลังปีนะครับถ้าภาพมุมมองระยะสั้นๆเนี่ยถ้าถ้าถ้าเป็นคนที่ชอบจับจังหวะในเรื่องของการลงทุนระยะสั้นๆเนี่ยก็อาจจะมีจุดให้ทยอยเข้ามาสะสมได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้ามองเป็นการลงทุนภาพยาวๆเนี่ยอย่างที่เรียนว่าในภาพระยะยาวเราเชื่อว่า ตลาดหุ้นเนี่ยไม่ได้มีผลกระทบมากนะคืออาจจะมีในเรื่องของการผันผวนระยะสั้นๆเนี่ยเกิดขึ้นได้บ้างแต่ถ้าเกิดเกิดขึ้นจริงๆเนี่ย
ไม่ได้
เราเชื่อว่าอาจจะเป็นจังหวะที่เข้ามาทยอยสะสมลงทุนเพิ่มต่อก็ได้สำหรับระยะยาว นะครับภาพลงทุนระยะยาวก็อาจจะต้องแบบเหมือนถือข้ามความผันผวนตรงนี้ไปหน่อยเหมือนกันนะครับ
งั้นถ้าเกิดจะให้พวกเราสามารถลงทุนต่อได้ยาวๆนะคะ แล้วก็มองข้ามความผันผวนไม่ได้ ขอคำแนะนำพอร์ตที่ควรจะต้องถือเพื่อจะได้ลดทั้งความสั่นไหวในจิตใจ แล้วก็ลดถึงเรื่องของความหวั่นไหวต่อภาพตลาดหน่อยค่ะดร.ป๊อป
คือ ในเรื่องของการจัดพอร์ตเนี่ยต้องบอกว่าก็ก็จัดตามความเสี่ยงของแต่ละท่านนะครับ ความเสี่ยงน้อยก็รับหุ้นได้น้อยความเสี่ยงเยอะก็อาจจะมีถือหุ้นเยอะแต่ถ้าเกิดเราเอาสมมติพอร์ตกลางๆเป็นต้นนะครับพอร์ตที่เรียกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ หุ้นห้าสิบแล้วอาจจะมีพอร์ตอีกสักห้าสิบหรือ alternative อื่นๆนะครับ แต่เดิมเราอาจจะมีน้ำหนัก recommend ระดับพอร์ตนี้เนี่ย ลงทุนที่ระดับถึงประมาณสัก ห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับแต่อย่างที่บอกว่าเราเริ่มมีการทยอยลดสัดส่วนลงมาเพราะฉะนั้นในพอร์ตตรงนี้เนี่ยเรามองลดลงมาเหลือสักประมาณ ห้าสิบห้า นะครับหมายความว่าในภาพยาวๆเนี่ยเรายัง slightly overweight ตลาดหุ้นอยู่เนาะแต่ในภาพสั้นๆเนี่ยอาจจะขอเรียกว่าเกียร์ลดลงมาลดความลดความเสี่ยงลงมาที่จะแบบเผชิญกับเรื่องความผันผวนต่างๆนานาที่จะเกิดขึ้นงั้นเราก็เลยมีการเกียร์ลดสัดส่วนภาพหุ้นรวมๆลงมานะครับถามว่าหุ้นในไหนเรายังมีการลงทุนหุ้นตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับไอ้
ค่ะ
แอควี อันนั้นก็จะเป็นตัวตัวที่เรียกว่าตัว diversify ที่สุดแล้ว นะครับตลาดหุ้นไทยที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการลดน้ำหนักลงมาเหมือนกันนะครับแต่ณวันนี้เนี่ยเราก็เริ่มเห็นว่าเรื่องของความผันผวนในเรื่องการเมืองเนี่ยมันก็ยังมีอยู่ นะครับแต่อาจจะเริ่มถึงจุดที่เรียกว่าใกล้ถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วเหมือนกันนะครับถ้าเกิดผ่านพ้นในเรื่องของ การเลือกนายกไปได้นะครับถ้าเกิดเรารู้ว่าใครจะมาเป็นผู้นำรัฐบาลและแนวโน้มรัฐบาลแนวโน้มนโยบายจะเป็นอย่างไรตรงนั้นอาจจะเป็นจุดที่ต้องให้คิดเหมือนกันว่าเออแล้วตลาดหุ้นไทยเนี่ยความน่าสนใจมันมีมากน้อยแค่ไหนก็เรียกว่าใกล้ๆจุดแล้วเหมือนกันนะครับแต่ตลาดหุ้นเรายังเพราะฉะนั้นเรายังโอเกียร์ไปทางตลาดหุ้นโลกเหมือนกันก็มีทางตลาดที่กระจายเป็นหุ้นทั่วโลกนะครับแล้วก็อย่างที่เน้นย้ำมาตลอดก็คือเรื่องของตลาดหุ้นจีนนะครับต้องก็ยอมรับว่าในช่วงครึ่งแรกปีเนี่ยมันอาจจะมีความผิดหวังเกิดขึ้นบ้างนะครับแต่เราเชื่อว่า ตัวเศรษฐกิจจีนเริ่มเห็นสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับนโยบายตอนนี้ก็เริ่มเห็นคุยกันถึงเรื่องนโยบายการกระตุ้นที่เริ่มเริ่มที่จะออกมานะครับก็อาจจะเป็นจุดที่หรือว่าถือต่อไปได้นะครับสำหรับตลาดหุ้นจีน นะครับไม่ได้ recommend ให้ถัวนะครับถ้าเกิดว่าใครมีตลาดหุ้นจีนเยอะแล้วก็อาจจะถือตรง portion ตรงนั้นเนี่ยต่อไปได้นะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องของ commodity ต่างๆเข้ามาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น energy เพราะตลาดน้ำมันณวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าราคาน้ำมันเนี่ยก็ร่วงลงมาค่อนข้างแรงแล้วเหมือนกันนะครับหรือว่า ตลาดที่เรียกว่า commodity ที่เรียกว่ากระจายหน่อยที่เป็น hard commodity นะครับอย่างพวก mining พวกนี้เนี่ยก็อาจจะมีการถือมาได้นะครับเพื่อที่จะรองรับเศรษฐกิจที่มีแนวโน้มที่ดีขึ้นโดยเฉพาะฝั่งจีนนะครับถ้าจีนดีขึ้นพวกความต้องการพวกพวกแร่ธาตุพวกนี้เนี่ยก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยนะครับอันนั้นก็คือพอร์ตหลักๆที่ recommend นะครับ
ฝั่งของตราสารหนี้ล่ะคะ อายุควรจะประมาณไหนดีคะดร.ป๊อปตอนนี้
เอ่อเรามองกลางๆนะครับเอ่อคือในภาพรวมๆเนี่ยเราเราคิดว่า slightly positive สำหรับตลาด fixed income แล้วแต่ไม่เงินว่าภาพที่มันเปลี่ยนไปในช่วงไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยที่บอกว่าแนวโน้มธนาคารกลางยังมีแนวโน้มที่จะปรับเพิ่มขึ้นดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยเพราะฉะนั้นอาจจะมองไปสักไตรมาสหนึ่งนะครับที่อาจจะเห็นผลตอบแทนตราสารหนี้เนี่ยยังโดนแรงกดดันจากเรื่องของดอกเบี้ยขาขึ้นอยู่นะครับแต่ไงก็ตามอย่างที่บอกนะครับว่าดอกเบี้ยรับเนี่ยมันเริ่มมันมันก็สูงขึ้นตามไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นณวันนี้เนี่ยคงไม่ใช่จุดที่จะต้องลดในเรื่องของตราสารหนี้นะครับอาจจะถือต่อไปแล้วรอจังหวะถ้าเกิดว่าเริ่มเห็นสัญญาณเศรษฐกิจที่มันเริ่มไม่ค่อยไปไม่ค่อยไหวจริงๆแล้วเนี่ยอันนั้นอาจจะเป็นจุดที่ต้องเพิ่มในส่วนของตราสารหนี้เยอะๆนะครับ
โอเคค่ะ งั้นเอาเป็นว่าตอนนี้จัดสัดส่วนให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของตัวเองกันด้วยนะคะทุกคน แล้วก็นำธีมต่างๆ หรือว่าแนวคิดไอเดียที่ทางดรป๊อปได้มาเล่าให้ฟังวันนี้ไปเสริมกับการภาพจัดพอร์ตที หรือถ้าเกิดยังรู้สึกว่าเอ๊ะมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามมายัง KTAM Smart Trade ได้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณดรป๊อปมากๆเลยนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะจัดพอร์ตต้อนรับกับครึ่งปีหลังกันได้อย่างมีความสุข แล้วก็เห็นพอร์ตเขียวกันไปได้ตลอดนะคะ วันนี้แตนและก็ดรป๊อปรวมถึงทีมงานของ KTAM ทุกคนต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เมื่อกี้เสียงที่ชัดใช่ไหมคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะดรป๊อป
ให้ขอบคุณครับ
เจ้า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  หนูถือเงินสดมาสองเดือนแล้วค่ะ
เออ